สบายดี สวัสดีกันเมื่อทุกคนทุกคน วันนี้ก็พบกับช่องของ
อาจารย์
ดรีมด้าสาวน้อยล้องชานนะทุกคน มื้อนี้น้องดรีมสิมาเบิ่งแม่เวิร์นเฮ็ดน้ำหน้าข้าวปุ้นเนอะ ว่าจะออกมาเป็นหน้าสีสันจะแซ่บส่ำใด เบิ่งแม่เวิร์นกันเลยทุกคน
เอาอัน
นี่ทุกคนแม่เวิร์น
เอากระเทียมแม่ไอ้ดาสับไว้อยู่หั้นโต๊ะหั้นนะ
นี่ทุกคน สิให้เวิร์น
สบายดี นี่ก็เป็นหัวบัวกระเทียมที่น้องดาสับ
แม่น
ได้ย้ายเฮือนครัวออกมานอกอีกแล้วทุกคน พอแล้วกำลังติดกะโหล
ติดกะโหล
สบายดีทุกคน เห็นอะไร อันนี้มาเฮ็ดน้ำหน้ากะทิ
ฮะ น้ำหน้ากะทิ
น้ำหน้ากะทิ
ขั้นแรกต้องเฮ็ดอะไร
น้ำหน้า น้ำแดง มีหัวบัว หัวกระเทียม หัวบัวแดง หัวบัวแดง คั่วให้มันหอมก่อน
หอมแล้วค่อยเอาซี้นลงอ่ะ นี่ทุกคน ตอนนี้ก็เอาเนื้อหมูใส่เนาะ แม่เป็นหอยเลยแม่
แม่น เนื้อหมูใส่ เนื้อหมูสับใส่ เนื้อหมูติดมัน
แม่น หอม
หอมแล้ว หอมแล้ววะ
หอมแล้ว หอมแล้ว แม่รสหวาน นี่ทุกคน หอม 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 หอม
นี่เนาะ เดี๋ยวเฮาคั่วแล้วนี่นะ นี่สูตรแม่เวิร์นเด้อ บ่สูตรคนอื่นเด้อ
สูตรแม่เวิร์นนี่วะนี่นะ โอ้
สูตรคนอื่นเพิ่นจะคั่วกะปิกับปลาแดกต่างหาก แล้วแม่เวิร์นนี่ปลาแดกต้มใส่กับหม้อเลยล่ะ
เอาไหมล่ะ
แล้วอันนี้กะปิเราจะเอามาคั่วใส่กับไอ้ซี้นหมู
อ๋อ
เพื่อบ่ให้มันหลายขั้นตอน
โดย สุกแล้วเฮ็ดหยังไดต่อ
สูตรเพิ่นเฮ็ดผู้อื่นแล้วมันจะเกี่ยวกะปิกับปลาแดกใส่กันต่างหาก
โดย โดย
จั่งมาใส่ แต่ว่าอันนี้แม่นี่ใส่เลย
<laughs>
อ้าว บ่กินปลาแดกก็บ่ใส่เอ้ย ถ้าไผบ่มักก็บ่ใส่ ปลาแดกก็บ่กิน บ่แล้ว ไผบ่อยากกินก็บ่ใส่เลยนะ
บ่ ยังบ่ได้ถ่าย นี่ทุกคน วันนี้ก็กะปิ
บ่ ตักเอาเลยนี่ค่ะ มาตักเอาอยู่
ต้องขวัดเอาก่อนได้ เพราะว่าเสียดายของ
14,000 ละเดี๋ยวนี้
14 แล้วนะ แก้วหนึ่งนะ
ตอนนั้นมีแต่ 6,000 6-7,000 ได้กี่กะปิ
โอ้ บ่ต้องขึ้นเลยนะตอนนี้
แล้วตกใจกะปิ ซี่ค่ะ
ป้าเกือบครึ่งเอ้ยไก่ครึ่งเลยเนาะแม่เนาะ
น้ำตาลที่ทุ่งยางเราอะนะเนาะ
ซ้ำมาซื้อสองแก้วล่ะ
ไปที่ไหนเด้อเด้อ
เพชรสี่เด้
เพชรสี่ถุงละพันคือจะเอา
เพราะอันป่นใช่เลยวะ
เออเขาเจียวกะปิมันหอมก่อน
เจียวเจียวเจียว นี่ทุกคน
หอมกะปิเราได้ทุกคนหอมกะปิเราเอาเพชรสี่ใส่ได้แค่มาได้กะทิค่ะ
ถ้าหอมกับปี้แล้วใส่ได้แมันบ่ ใส่สองถุงไปเลย ใส่แบบจุก
กะทิได้เลยวะ
เอา
รู้สึกเป็นคนใส่กะทิ
แต่ว่าล้างให้แม่ละไปเอาเพชรพงอันเอาเพชรพ่นอยู่หันมาให้แม่ไป มาเอากะทิมาก่อน โอ้ยเอามาให้แม่พี่น่ะ นี่
คน
อ๋อน้องเพชรพงอยู่หั่นนะมาเจออีกคือเป็นบยาเป็นบัวเพชร
เพชรดีกิน
โลใส่เลยโลใส่หมดค่ะ
มานี่เลย
โอเค ป้าโทษสีน้ำหน้าแม่เวิร์น น่าอร่อยอยู่เด้อ ทอกใช่เลยวะ
อร่อยอย่าบอกใคร มันไม่อร่อย
<laughs>
อร่อยไม่ให้พูด
เพราะกลัวจะไม่อร่อย
อร่อยไม่ว่าไม่ให้ว่า เพราะมันไม่อร่อย
นี่ทุกคน
กะทิใส่
ที่เฉลยป้าโท
นี่
อ้าวถ้าเฮ็ดแล้วนี่ก็มีจะทอกสุเลนบ่ คนๆล่ะ วิน่าอร่อย โอเค คนๆให้เข้ากัน นี่ทุกคนมันก็สิมาปรุง
ไล่มาเอาก่อนเอามาเอาไปว่ามันสีดีดใส่นี่นะ
เออมา
เอาแล้วไม่ใช่ป่งลงหม้อนี่ซื่อๆนะ ลงไว้นี่ก่อน
แล้วเฮ็ดนี้เฮ็ดเดี๋ยวต่อ
นี่หม้อหอมมาค้างหม้อที่เราต้มแล้วค่ะนะต้มแล้วนะ
โดย ทอกใส่เอาบีนะ
นี่ทุกคน น้ำที่มีบนตัวไว้มันจะมีอันเนื้อปลาบดแล้วเนาะ
โดย
แล้วก็มีอันตีนไก่หรือว่าเท้าไก่ตีนไก่
ทอกเลยวะ
เนาะเดี๋ยวเอาอันนี้ออกก่อน
มา บาโท
นี่
เฮ้ยเริ่มเปลี่ยนสีเลย แค่จองเดียวเห็นสีเห็นผล
นี่แม่อันพุ่งซี่นี่มันมีอันซี่นี้ฮันต้องใส่อันทึกราคาทึกนี่นะ
เอาไปยัง
ถ้ามีรุ่นหนึ่งราคาแพงฮันซี่แดงงาม
นั่นน่ะ
นี่มันที่เป็นตัวรุ่นราคาทึกนี่ คันเราไปซื้ออยู่ห้านใหญ่เราสิได้เลือกได้แต่ว่านี่เราซื้ออยู่ตามบ้านเราเลือกบ่ได้
อย่า อ๋อ
บ่มีลายแนวให้เลือกคนซื้อตัวใดมาเราก็ได้ซื้อตัวนั้น
อย่าเลยเนาะสีงามบ่งามกว่ารสชาติพุ่น
แดงแป้งได้บ่อยไม่เฮ็ดตอนอันมืออัน
โดย
ตอนใดตอนบุญวะตอนใดบ่แม่นตอนบุญบ้านเนาะ
นั่นแหละต้นบุญบ้านนั่นแหละ
บุญบ้านแล้วเนาะไม่เฮ็ดเนาะสีกลมแดงงามเนาะ
โดย
อันดำๆนี่บ่แม่นอย่างเดียวทุกคนแม่นพงหมกเพชรป่น
แม่นหงเพชรป่น นี่ทุกคนตักก็สิหมดแล้วโอเคสมีพอ อันนี้เรากินได้เลยแม่นบ่
เออเฮาก็ให้มันฟดก่อนเนาะ
โอ
ฟดเฮาก็มาปรุงรสชาติอีกครั้งหนึง
้ โอเคทุกคนจะไปเจอกันตอนกินเลยเนาะหูสูตรอันแม่เวิร์นแล้วก็อย่าลืมไปเฮ็ดกิน
บางเทื่อสิ่งที่กินรสชาติต่างกับทุกคนเคยกิน
แม่นโอเคไปเจอกันตอนกินกันเลยทุกคนสีน้ำข้าวปุ้นของแม่เวิร์นเนาะนี่ป้าดโธ่ เดี๋ยวมากินกันเลยทุกคน
นี่ทุกคนมองนาวแซ่แข็ง
เดี๋ยวมากินกันเลยทุกคนว่าจะอร่อยแค่ไหนนะคะเดี๋ยว
ตัวนี้บอกก่อน
อันนี้ชิเป็นข้าวปุ้นโดที่แม่เวิร์นลวก4 3 4 4 4 4อันสีฝั่งไทยเป็นฝากมาเนาะแม่เวิร์นก็ทำกินนะคะเดี๋ยวมากินกันเลยทุกคนว่าจะอร่อยแค่ไหนไป
ค่ะ
ทุกคนตอนนี้ก็มาเริ่มทำกันเลยน้องดีมจะเอาสี
นี่น้องดาจะกิน
สบายดีทุกคน
เขียว
น้องดาจะกินสีบัว
น้องดี้
น้องดีมจะกินสีเขียวนะคะทุกคน
น้องดีเนาะ ปนกันหมดเลยวะโอ้น้องดีจะปนกันหมดเลยเด้อทุกคน
น้องดีมจะเอาสีเขียวกับสีเหลือง
นี่ น้องเอาก้อนน้องเอาก้อนเอาอยู่นี่ลูกเอาบนนี้เอาบนนี้
เดี๋ยวตัวนี้
ข้าวมา
น้องดีมจะกินสองสีเนาะคือสีเขียวกับสีเหลือง เอานี่ใส่เลย
ไม่เวลาเราลวกว่ามันอันถ้าวิยูทงมันสีงามขนาดเนาะ
ลวกมาสีจืด
แต่ว่าเขาลวกมาสีจะเด่นซัดก็คือสีบัวอย่างเด่นอยู่สีเขียวก็เป็นสีเขียวอ่อน กับสีขาวนี่เด่น
เด่นสุด
นี่น้องดีกินสีป้า
น้องดีมกินสองสี
เอาน้ำใส่ปะ
น้องลากกินหนึ่งสี
น้องดีมจะเอานี่เอาน้ำใส่เลย ว้าว นี่งามขนาด
กินไก่ใหญ่ ซื้อตีนไก่ได้กินไก่จ่อย
แม่ตอนทำให้ที่แบบติดใกล้ๆใหญ่ใช่หรือว่าคนเลือกอะไร
แม่ซื้อแม่ ฮะ เอาบ่วงเอาทู่บ่ทู่ซ่อมบ่ ฮะ
ไม่ใช่เอา
เออลูกบอกข้าไก่โอ้เพง
ให้ลูกให้ลูก
ไป เอาไว้คุณยืนคนเดียวหรอ
เอามันดีแค่
พี่ทำอะไรด้วยที่เขียบได้อันนี้จะเอา
ซ่อม
กับส้ม
โดยแม่ประบวงให้เด้อ
แม่บัว
เอ้าเอ้ยลืมเอาช่องนี่
ว้านี่ทุกคน
ที่น้อยที่เอาทู่ได้อันนี้จะเอาบ่วงกับซ่อม
มาคือ
ปลาไก่ดี
นี่สับปะรดเอาพ่อจะไปใส่
เป็นเบิ่งงัวมันคืองัวพ่อ ยังงัว
แม่โอ้ย
คนคนคนฮะพูดอย่าง
เฮ้ยเดี๋ยวลูก เออเพ่นดีฮะโอ้แพง พี่พี่พี่
อันนี้สิมันแม่เส้นคือแบบเอาใหญ่ๆเนาะตัวนี้เนาะว่าคือกันวะไม่ได้กินเด่นเนาะ
แม่นี่เป็นแมว
โอ้ ว้ายแมวขวดค่ะ
แม่แมวตกตกตั้งเลย
นั่งแล้ววันนี้ เห็นบ่บัดนี้ เห็นเหรอ น้องนี่จะเป็นประธาน
เนี่ย
ประธานโต๊ะไอ้แม่ไม่ได้เอาสิ
โอ้เอาให้ดิตาเอาให้ได้เนี่ย
ลูกซีนให้น้องบอยเอาซีนคือ
ดิตาเอาให้
ออกแล้วได้ออกแล้ว กินเลยดิเนี่ย
อยากกินเจี๊ย
เอาเอาเองเอาเอง
นี่นะ นะ
แม่
อันเดียวละ บอลูกซีน บอ
โอ้สีเขียวยังไม่ได้ซีม
ไอ้แม่เอาออกให้มา ดิมโหมันบ่ โอ้ดิมนี่บ่โห แม่เอาลูกศิษย์ออกให้เด้อไป ไป อันนี้นี่วะลูกนี่นี่วะโอเค เมื่อวานนี้ นี่จะวะ
ป้าป้า
เอาเถอะวะ ด้วย นี่
โดนๆแม่เวิร์นที่เขาปุ้นสู้กิน
ขนมจีนวะ อันนี้เอิ้นขนมจีนวะดิเอิ้นอันเด้อ
ขนมจีน
แล้วอย่าง
เอิ้นทุกคนกินน้ำได้หรอก
ทุกคนมากินด้วยกันนะคะ
พี่เอิ้นทุกคนกินน้ำ
ว้าวของดี
สีสวย
นี่เด็กไอ้แม่มันถึงที่ฟ้า
โอ้มือหน้ากันมือหน้าให้สีฟ้า
แม่ผมนึงคือว่าได้หลายเลยเนาะแบกแล้วเนาะ
เย็นมากจริงเลย
มือหน้าเขาจืดสีฟ้าเนาะ
พอแล้ว
หมดละบาได้แล้วได้ละโอเควะ
เนี่ย
คนยังบอกว่ากินลูกชิ้น
โอเคโอเค
แม่
ฮะเอายังอยู่วะ เอายังอยู่วะเอาใส่
อันนี้มา เสร็จแล้ว
ใช่ปะ
ว่าเวลาจะตกลงในความ
คือเนื้อเปลือก
แม่บุญสาราแม่มากัน
อร่อย
ไอ้นี่บ้าทุกคนได้อร่อย
มากกว่าเอาอีกว่า เอา ใครมาใครมา ก็ เราไปเลยเนี่ย พูด
นี่กินบ้างแซ่บบ่
เด้ลงมาเด้
แต่ห้องมันอยากนะ
หัวเขาฮันตักให้เขากิน <laughs> ตักให้หัวเขากินนะจะคล้องเขามาว่าง
มันใหญ่อยู่สงสัยอยากน้ำ
หัวเขาอันมัดไว้ตากแดดไว้อยู่หัน
เรื่องเข้าสวน
อะไรว่างัวเขาคิดว่าเขางัวเขาส่วนห้องเบ้เบ้อยู่ไปเบิ่งงัวเขาอยู่น้ำ บอกว่าแล้วตักไว้ให้งัวเขา
มาเข้าสวนโคตรสวะ
อ้าวป๊อปปี้นี่ก็มานั่งเต่งตีนกัน
แม่เบิร์นไปพูด
แม่เบิร์นไปพุ่น แม่เบิร์นไปนั่นแล้ว
แม่ชี กด อ้าว บ่ตายบ่นอนเสีย <laughs> มีนี่เนาะ ใส่สีเป็นกินบ่เนาะถ้าใส่สีบ่เป็นกินเอาสีสีใส่รถนะโอ้ตายเลยเนาะ
เวลากินถ้วยใหญ่ๆเลยทุกคน
ป้าแม่มื้อนี้เฮ็ดแบบ เข้มข้นขนาด
มา
หน่วยแบบแม่ใส่นั่นนี่เนาะแม่เนาะ ใส่อันนั้นนะ เอียงยังวะ
กะทิ
เออใส่กะทิ หลายเครื่องความ
เดินปอง
อืม
แซ่บแซ่บแซ่บทุกคน
แซ่บบ่แม่น
แซ่บ
เอิ้นทุกคนกินได้
อร่อยมากเลยค่ะ
โอ้ยไอ้ดิมึงหาสิ่ง
ดีเอิ้นทุกคนกินนะ
ตกเลย
บังเอิญ กูจะมากิน
ทุกคนบ่มากิน
กูจะมากิน
บ่เอิ้นท่านทุกคนเอิ้นทุกคนก็บ่มากินว่าซั่น
ทุกคนอยู่ฝั่งไทยดี กว่าสิมาหอดเนาะดีก็สร้างไว้
ตกใจหมดเลย
แม่ อันแก้ว
มา นี่หยังค่ะ
อันก้อน อันก้อนจื้อ
เอาไว้น้ำก้อนแล้วให้ เอา แล้วให้ไอ้ดีไปน้ำก้อน
ขอบใจสำหรับเส้นขนมจีนแซ่บๆเด้อ
ใจ
ขอบคุณนะคะคุณลุงที่ส่งเส้นขนมจีนมาให้น้องดีมกับน้องได้กิน เพราะว่าอันเส้นสีนี้กินครั้งแรกนะไม่หรอก ปกติจะได้กินได้เส้นสีขาวแต่นี่มันมีสีบัวสีฟ้าสีเขียว ใช่ไหมดิ
สีบัวสีอันนี้
สีเขียว
เขียว
นี่
เหลือง
สีเหลืองสีขาว
สีขาว
แล้วก็เส้นมันจะเหนียวนึบไว้ดิเพราะว่าเฮาลวกในซุกไว้ก็ได้ เฮาลวกในซุกไว้ก่อนขนมอันข้าวปุ้นเฮาก็
นั่นบอก
เดม
เพราะว่าข้าวปุ้นเฮานี่คันเฮาบ่ลวกนี่เฮาต้มไม่นานสุกแต่ว่าอันนี้เฮาสุกไว้
นะ
ขออันนึง
คะแนน
ซีมก็ไหม
คะแนน แน่
มันฝาด
แบบ
ขนมจีนนี่เราเคยกินหันส่วนหลายแม่หันจะแช่น้ำเย็นก่อนเนาะ
ขม
แช่แล้วจังมาลวก แต่อันนี้บ่ทาแช่เดี๋ยวนี้นะ
นี่น่ะ
น้ำพดๆเรามาลวกบ่เดียวก็สุก
เออว่าแซ่บ
ให้เป็นตัวนั้นเราต้มด้นนะ
แม่มึงว่าดี งูแล้วว่าขบตัวเองว่าแซ่บ
มะนาวก็หล่น
ใช่ใช่ ทอน้ำพริกก่อน
เส้นแบบ มีความนุ่มๆนะไม่หรอกนุ่มๆเส้นแบบ ก็สีเส้นใหญ่กันมีเหรอเนาะ เนี่ย เอาบ่
กัน
กันวะ และสุกอันต้มมันสุกไว้ก่อนเนาะ
พอจะสุกไวกว่า
แบบ
แม่เอ้ยก็มากินน้ำกันแม่
ทุกคนกินน้ำกันเด้อ ดีก็เอิ้นแม่
แซ่บเด้อ
น้ำยาไก่น้ำยากะทิใส่อันข้าวไก่
อืม
ป้ายาว เพื่อนที่แต่ละ บอกไอ้ป้ามากินไอ้พ่อก็ไอ้พ่อมากินกับพูดเลยไอ้
เอาแม่จะบัง
พ่อบนโทรศัพท์อยู่คนเหียน
นะ
อืม
พ่อท้ากินพร้อมสั่งไฟ
น้ำมันบุยคู่กินละ
เพิ่นบอกกล้ากิน
นี่ใช่ป่ะดิ น้องหยิบมาน้องดีกินบุหมดแน่นอนเพราะว่า
น้องดิบมาจากทัวร์ละกับดังนะ
หลาย ลูกถ้วยน้อยต่อจากกินถ้วยหนึ่งนี่ถ้วยที่สอง
<laughs> คนละซองเอ้าน้องดาวสามอ่ะ
<laughs>
แซ่บบ่
แบบ
บ่แซ่บกับบ่เสื้อนะเพราะว่ามันคู่ละซองสามถ้วยใช่
แมน
สามถ้วยนี้
โดนๆไม่เบิดยังเฮ็ดให้กินเท่านึง
แล้วก็หมดตลอด
ถ้าให้กินตลอดนี่ยาน้องดาวเบื่อ
อืม อืม
ป้าเดียว
ค่ะ อืมคนเหลือจะน้ำไปเลยนะ นี่แซ่บปะดิ
อร่อย
อร่อยใช่ไหม
อร่อยชื่น
มาสดชื่น
ถึงกับสีส้ม
อืม
ขอนี่ผู้ชม
เนาะ มีแซ่บ
ทุกคนรอเบิ่งน้องดีสิกินเบิดบ่
อืมอยู่แล้ว
แล้วก็มืดแท้ว่ะ
ไอ้แม่ ไอ้เดี่ยมตักไอ้พ่อไอ้ตาไม่ได้ให้ ลมกัน
โอ้ยลมกันให้เลย
ลงกันเรื่องอันเหลือ
พี่ ปีปะพี่
ข้าวลูกเลยดิ
อะไรอ่ะ
หาเข้าท่อ
ค่ะ แต่บนต้องเยอะ
แซ่บอยู่ว่าดี
ผ่านฮะ
มันอยู่ในห้องคือว่าแน่นอนบัตรอันก็มา ถุง
โอ้มีสี
ถูกก่อน
สีบัวสีเขียวสีอย่างเด้อ
เหลือง
เหลือง
สีเหลืองวะ
สีขาว
โอ้มีสี
สี่สี่
เหลืองสีขาวสีตัว
กินมักนัดทุกคน
สีขาว
พ่อ ต้องกินมังนัดแน่เลยไม่ได้กินข้าวนะ
เอาเป็นอย่าง
เรานั่งพี่พอดีเอาน้ำข้าวปุ้นจะมานั่งพี่
โอ้ยบอกว่าแซ่บเป็น
น้ำข้าวปุ้นจะมานั่งพอดี มาทางนี้นะ
ได้อิ่มละ
ค่ะโอเคทุกคนสำหรับคลิปนี้น้องดีมกับน้องด้าน้องดีแม่เวิร์ดกับชิคอตัวลาไปก่อนเนาะวันนี้ก็ถือว่าแซ่บเนาะ
ไก่นี่ป้าสิแกงก็บ่ได้แกงมันโตในใหญ่โพด
ก็ฝากทุกคนดูโฆษณา
เนี่ยเลยมีแต่เฮ็ดลาบมาแล้ว
คลิปนี้ก็ขอขอบคุณที่ทุกคนมาดูคลิปน้องดีมกับน้องด้าใจต้นจนจบจบคลิปนี้ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจน้องดีมกับน้องด้าคลิปต่อไป
สำหรับคลิปนี้ก็ขอเอ้ย ก็ อย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องน้องดีมน้องดา
เมาข้าวปุ้น
สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีสวัสดีค่ะทุกคนบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้านะคะน้องดาเมาขอบคุณเมื่อกี้ จีบ๊ายบายดิ